เนื่องจากการทำงานส่งเสริมการเกษตรในปัจจุบันจำเป็นต้องทำงานโดยยึดแนวนโยบายของรัฐบาล และของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นสำคัญ มุ่งหวังให้เกษตรกรได้รับการช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ได้รับการพัฒนาในการประกอบอาชีพการเกษตร มีรายได้เพียงพอ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความมั่นคงในอาชีพ ส่งผลให้เกิดความยั่งยืนของภาคการเกษตรระยะยาว ด้วยบทบาทภารกิจของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 2 จังหวัดราชบุรี ให้มีการติดตามประเมินผล และนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคตะวันตก การนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร เป็นหนึ่งในระบบ TNV System ใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้นเร่งรัด และติดตาม ตลอดจนสนับสนุนการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ให้เกิดประสิทธิภาพ แผนผังกระบวนการนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ประกอบด้วย Input มีองค์ประกอบดังนี้ 1. แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ติดตามนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร และขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญ โดยมีหน้าที่นิเทศงาน สนับสนุนให้ข้อเสนอแนะ และร่วมแก้ไขปัญหาในการขับเคลื่อนระบบส่งเสริมการเกษตร 2. การประชุมคณะเจ้าหน้าที่ติดตามนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร เพื่อร่วมกันหารือกำหนดประเด็นนิเทศงาน 3. กำหนดประเด็นนิเทศ 4. แจ้งจังหวัดเพื่อรับการนิเทศ Process มีองค์ประกอบดังนี้ นิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรในประเด็นที่กำหนด ได้แก่ 1. รับฟังปัญหาหรืออุปสรรคของจังหวัด การนิเทศงานของส่วนกลาง และสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 2 จังหวัดราชบุรี ในพื้นที่ 8 จังหวัด 2. ร่วมเสนอแนะในการแก้ไขปัญหา หรืออุปสรรคของจังหวัด 3. ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนระดับอำเภอ 4. รับฟังปัญหาหรืออุปสรรคของอำเภอ 5. ร่วมเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคของอำเภอ Output มีองค์ประกอบดังนี้ 1. สรุปผลการนิเทศงาน 2. ส่งสรุปผลการนิเทศงานแจ้งจังหวัด เพื่อนำไปปรับปรุงหรือพัฒนาให้ดีขึ้น ผลที่เกิดขึ้นหรือผลลัพธ์จากการนิเทศงานเพื่อขับเคลื่อนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรมี 3 ส่วนดังนี้ 1. ต่อตนเองทำให้เจ้าหน้าที่ภายใต้ทีมนิเทศงานได้ร่วมกันเรียนรู้การทำงานเป็นทีม และการโคชชิ่งการนิเทศงานแก่เจ้าหน้าที่ร่วมทีมงาน ทางด้านความรู้และทักษะการนำไปใช้ในการนิเทศงาน 2. ต่องานหรือองค์กรทำให้การนิเทศงานของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 2 จังหวัดราชบุรี สามารถช่วยแก้ไขปัญหาการทำงานของเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอได้อย่างประสบความสำเร็จ และเกิดประสิทธิภาพการทำงานมากยิ่งขึ้น 3. ต่อเกษตรกรทำให้เกษตรกรได้รับการพัฒนา และแก้ไขปัญหาการทำการเกษตรได้อย่างตรงจุด และเกษตรกรมีรายได้เพิ่ม เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนในการประกอบอาชีพการเกษตร ปัจจัยความสำเร็จของการนิเทศงาน เพื่อขับเคลื่อนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ประกอบด้วย 6 ส่วนหลัก ได้แก่ 1. Sender หรือผู้นิเทศ ควรมีลักษณะดังนี้ ผู้อำนวยการกลุ่มทุกกลุ่มเป็นหลัก นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรทุกกลุ่มเป็นคณะ เป็นผู้รับฟังที่ดี และมีความรู้หรือความเข้าใจในงานโครงการ สามารถตอบคำถามแก้ไขปัญหาได้ 2. Message หรือประเด็นนิเทศ ควรมีลักษณะดังนี้ ควรเป็นประเด็นที่กรมส่งเสริมการเกษตร หรือส่วนกลาง สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 2 จังหวัดราชบุรี และจังหวัดกำหนดร่วมกัน ควรเป็นไปตามศักยภาพของพื้นที่ เจาะเฉพาะงานที่เป็น Hot Issue 3. Channel หรือวิธีการ หรือรูปแบบ หรือการประสานงาน ควรมีลักษณะดังนี้ แลกเปลี่ยนเสนอแนวคิดแก้ปัญหาร่วมกัน ให้ผู้รับการนิเทศเล่าเรื่อง แจ้งประเด็นนิเทศ ให้ผู้รับการนิเทศเตรียมความพร้อมล่วงหน้า พบปะพูดคุยในพื้นที่จริง 4. Receiver หรือผู้รับการนิเทศ ควรมีลักษณะดังนี้ ต้องสรุปหรือเตรียมการก่อนรับการนิเทศ ทั้งผลและปัญหาการดำเนินงาน มีความรู้แจ้งในงานที่ปฏิบัติ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ไขปัญหาร่วมกัน 5. Process หรือกระบวนการ ประกอบด้วย 1. ขั้นเตรียมการ ซึ่งจัดตั้งทีมนิเทศของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 2 จังหวัดราชบุรี ควรปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน หากมีการเปลี่ยนแปลงบุคคลในคำสั่ง และแผนนิเทศต้องยืดหยุ่นได้ 2. ขั้นดำเนินการ ซึ่งรูปแบบการนิเทศและติดตามนั้น ควรไปด้วยกัน เพียงแต่ต้องแยกขอบเขตประเด็นนิเทศ หรือติดตามให้ชัดเจน 3. ขั้นสรุปรายงาน ทีมนิเทศควรร่วมกันสรุป และทวนความถูกต้อง รับรองผลสรุปร่วมกัน 6. กลไกควบคุม หรือการกำกับดูแล ประกอบด้วย 1. ประเด็นควรกำหนดให้สอดคล้องกับสถานการณ์ 2. มีการประสานงานอำเภอ กรณีที่มีการเลื่อนการนิเทศ 3. ทีมนิเทศทุกระดับควรนิเทศงานตามวันที่กำหนดแผนในระบบ 4. กรมหรือเขตควรให้ความสำคัญกับการนิเทศงาน 5. ควรเน้นการนิเทศงานเป็นหลักมากกว่าการติดตาม 6. ควรพัฒนานักนิเทศทั้งด้านความรู้ ทักษะ และทัศนคติ 7. การทำสรุป รายงานควรทำร่วมกันภายในทีม ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง 8. ประเมินผลการนิเทศ และนำกลับมาปรับปรุง หรือพัฒนาให้ดีขึ้น